สวัสดีค่ะเด็กๆ มาพบกับคุณครูมายด์ในหน่วยเรียนรู้วัฒนธรรม ค่านิยมไทย พร้อมแล้วเด็กๆไปเรียนรู้พร้อมกันนะคะ
หน่วยค่านิยมไทย เด็กๆจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่อง ฉันเป็นคนไทย ฉันภูมิใจในความเป็นไทย คนไทยใช้ภาษาไทยเป็นภาษาประจำชาติ คนไทยมีมารยาทดี และคนไทยส่วนมากนับถือศาสนาพุทธ ว้าว น่าเรียนรู้มากๆเลยใช่ไหมคะเด็กๆ ไปเรียนรู้กันเลยนะคะวันที่หนึ่ง เด็กๆจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่อง ฉันเป็นคนไทย สาระที่ควรเรียนรู้ก็คือ ฉันเป็นคนไทย สิ่งที่แสดงให้เห็นความเป็นไทย เช่น ธงชาติไทย ภาษาพูด ศาสนา ตัวหนังสือ และการแต่งกายนั่นเองค่ะ ฉันภูมิใจที่เกิดเป็นคนไทยนะคะเด็กๆ วันที่สอง เด็กๆจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่อง ฉันภูมิใจในความเป็นไทยค่ะ สาระที่ควรเรียนรู้ก็คือ ฉันภูมิใจในความเป็นไทย ที่มีวันสำคัญของชาติ ศาสนา และพระมหากษัตริย์ค่ะ เป็นสิ่งที่เราคนไทยทุกคนต้องภูมิใจมากๆนะคะวันที่สาม เด็กๆจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่อง คนไทยมีภาษาไทย เป็นภาษาประจำชาติ สาระที่ควรเรียนรู้ก็คือ คนไทยใช้ภาษาไทยเป็นภาษาประจำชาติ มีวัฒนธรรมประเพณีประจำชาติ และท้องถิ่นมากมายค่ะ และวัฒนธรรมของไทยเรา ก็มีความสวยงามเป็นเอกลักษณ์ ต้องอนุรักษ์กันไว้นะคะเด็กๆ วันที่สี่ เด็กๆจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่อง คนไทยมีมารยาทดีค่ะ สาระที่ควรเรียนรู้ก็คือ คนไทยมีมารยาทดี มีความซื่อสัตย์ มีน้ำใจ มีวินัย และที่สำคัญมีความกตัญญูนั่นเองค่ะ ชุมชนของเรามีสิ่งแวดล้อมที่แตกต่างกัน แต่เราคนไทยสามารถอยู่ร่วมกันอย่างสงบสุข เพราะว่าเราทุกคนเป็นคนไทยนั่นเองค่ะ วันที่ห้า เด็กๆจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่อง คนไทยส่วนมากนับถือศาสนาพุทธ สาระที่ควรเรียนรู้ก็คือ คนไทยส่วนมากนับถือศาสนาพุทธ โดยมีพระมหากษัตริย์ไทยทรงอุปถัมภ์ทุกศาสนาในประเทศไทย ศาสนาทุกศาสนาสอนให้ทุกคนเป็นคนดี ทุกคนต้องช่วยกันดูแล รักษาสิ่งแวดล้อมและใช้ทรัพยากรอย่างคุ้มค่ากันด้วยนะคะ
กิจกรรมท้ายคลิป ให้นักเรียนอ่านพยัญชนะไทย และรบกวนผู้ปกครองถ่ายคลิปวิดีโอส่งให้คุณครูด้วยนะคะ แล้วเจอกันคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ